จูนเพ็ญชุลีพาน้องมิลค์ใส่บาตรพระสุวณโณ แฟนๆร่วมอนุโมทนาบุญ เป็นภาพที่ทำให้แฟนๆใจฟูไปตามๆกัน หลังจากที่แม่จูนเพ็ญชุลีได้โพสต์คลิปขณะพาลูกสาวน้องมิลค์ใส่บาตรพระสุวณโณ หรือพระหนุ่มกะลา ซึ่งมีความยาว ห้าสิบเจ็ด วินาที พร้อมแคปชั่นว่าอนุโมทนาบุญค่ะ คนสวยโดนควักออกจากเตียง เลยไม่ค่อยจอย โดยในคลิปดังกล่าว น้องมิลค์ยังมีอาการงัวเงีย แม่จูนเลยต้องคอยบอกว่าป๊าป๊ามาแล้ว หรือให้สาธุเมื่อใส่บาตรเสร็จ ในขณะที่พระหนุ่มดูมีสีหน้าที่สดใส ซึ่งแฟนๆ ก็ได้เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญ โดยก่อนหน้านี้จูนไม่ได้เข้าร่วมพิธีอุปสมบทของพระหนุ่ม ที่วัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร เนื่องจากต้องดูแลน้องมิลค์ที่แอดมิดโรงพยาบาลเพราะไม่สบาย แต่ได้เปิดคลิปให้ลูกสาวได้ร่วมอนุโมทนาบุญ พร้อมชวนน้องมิลค์ไปร่วมใส่บาตรพระสุวณโณด้วยกัน